ครับเดี๋ยวไอ้ผมสีปีกตัวมารีวิวเครื่องกันดูนี่เบิ่งกันหน่อยครับพี่น้องครับแกะกล่องเหมือนครับเครื่อง New West 6688i ครับเป็นครับ มื้อนี้ผมลุยซ่อมลุยเครื่องให้ลูกค้าเบิดมือเลยพี่น้องตั้งแต่เช้ามืดครับจนว่าค่ำตอนนี้ตะเว้นกับที่เขาหู้แล้ว <laughs> สี่ห้าโมงแลงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวผมจะถือโอกาสนี่มาเปิดกล่องตัวนี้เบิ่งหน่อยไอ้ตัวนี้มาถึงมือวันก่อนครับผมอ่ะเดี๋ยวเปิดเบิ่งเลยดีกว่าครับมา
Okay.
นะครับผมแงะเบิ่งหน่อยนึงแหละครับพี่น้อง แต่ว่ายังไม่ได้แกะเบิ่งข้างใน ก็จะมีนะครับพวกหนังสือคู่มือนะพวกไอ้ ใบ กำลังแรงมานะพี่น้องครับ ที่ประมาณนี้ครับรายละเอียดของเขานะ เดี๋ยวเอาไว้ไว้เนาะพี่น้องคลิปจะได้ไม่ยาวเนาะก็มีบาร์เลยครับ เป็นบาร์เลื่อยของ New West ครับพี่น้องนะเป็นบาร์เลื่อยของ New West ขนาด 11.5 นิ้วครับ ครับถูกต้องตามกฎหมายครับผม เดี๋ยวเบิ่งด้านในอีกหน่อยเนาะ ว่ามันหน้าตาเป็นไง ครับแฟบ โอ้โหค่อนข้างสวยงามเลยครับ นะครับ ต่อไปครับอันนี้คือ safety ครับที่ว่าสวมกับบาเลยนะพี่น้องครับแผ่น safety ครับ ฝาประกับบา ต่อไปครับก็นี่แถมน้ำมัน2 ทีครับของนิเวศให้1 ลิตรเหมือนเดิมครับผมแต่ว่ารูปโฉมใหม่ของกะล่อนน้ำมันนี่ที่แบบใหม่ครับว่า สวยสวยหรูไล่เลยเหลือเกินเนาะ ครับ ต่อไปครับ กลับมาเบิ่งครับ อันนี้น่าจะเป็น ท่อเสียครับแถมท่อเสียให้อันนึงครับ แล้วก็ซิมี นี่ครับ แกลลอนผสมน้ำมันครับ แล้วก็ซิมี ตัวนี้ก็ถอดแยกมากครับผมฝาประกับบาเลื่อยพี่น้อง ครับ ฝาประกับบาเลื่อย นะครับไปก่อน และก็โซ่ครับผมเป็นโซ่เล็กก้อนเป็นโซ่ขนาดเล็กครับผมโซ่เล็ก แล้วก็มีพวก นี่ครับชุดประแจครับ มีบอกมีหัวทอกมีไขควง แล้วก็มีปากฉลามครับผม ประมาณนี้ ต่อไปก็มาดูนี่ครับเครื่อง ครับผม เดี๋ยวผมจะแกะเบิ้งข้างในครับ ดูกันจะๆไปเลย มีคนถามถึงตัวแห้งๆนะครับ ผมก็เลยต้องจัดจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ครับถามกันมาเยอะมาก เดี๋ยวผมจะแกะตัวนี้เบื้องหน้าครับ ฝาประกับมาเลยครับ ตัวนี้โอ้ตัวนี้มันดึงเอาเนาะ <laughs> เกือบเอามีดปาดแล้วกัน ครับผม โอ้เห็นมาอย่างสวยงามพี่น้อง มาตรฐานครับผม อันนี้ตัวตั้งสูด้านข้างครับผม นี่ครับผม 6688i ครับ สวยงาม เดี๋ยวก่อนผมจะถอดออกผมสิเว้ารายละเอียดคร่าวๆของไอ้เครื่องตัวนี้ให้ฟังก่อนพี่น้องก็ จำผิดจำถูกเนี่ยครับก็บ่มั่นใจเครื่องตัวนี้เป็นเลื่อยยนต์ New West 6688i ครับผมนี่ เครื่องตัวนี้มันสิทนความร้อนได้ค่อนข้างดีนะพี่น้องนะครับ ตามไอ้ เขาว่ามาครับแต่ว่าผมยังบ่ได้ลองครับต้องให้ผมลองก่อนเนาะเขาจังสิฮู้ว่ามันสิทน ความร้อนดีปานใดนะครับ มันสิตัดไม้ต่อเนื่องดีปานใดนะครับผม ตัวนี้เป็นแบรนด์ไต้หวันนะพี่น้องเป็นค่ายของโอริกอนเหมือนเดิมครับผมนี่ครับตัวนี้นะ ก็สิ เป็นเครื่องยนต์2จังหวะเนาะครับกำลังแรงม้าก็สิอยู่ประมาณอยู่ที่ 0.75 แรงม้าครับผม อันนี้หมายถึงยังบ่ได้ปรับจูนนะครับการปรับจูนแล้ว ก็ต้องมาเบิ่งอีกกันอีกทีนึงครับว่ามันสิแห้งส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ
Okay.
ส่วน ความเร็วรอบนี่รู้สึกว่าสิอยู่ประมาณ13,000 รอบต่อนาทีครับถังน้ำมันเบนซินนี่ก็สิบรรจุน้ำมันเบนซินได้อยู่ที่ 520 มิลลิลิตรนะครับ ส่วนไอ อันนี้ถังน้ำมันเบนซินเนาะส่วนไอ้ถังน้ำมันเลี้ยงโซ่พี่น้องนี่นะ ถังน้ำมันเลี้ยงโซ่นี่มันสิอยู่ที่260มิลลิลิตรครับผมนี่ใส่นี่ครับ เป็นแบบสเตอร์แหวนนะพี่น้องสเตอร์แหวนครับ นี่ครับ อันนี้เป็นชุดสเตอร์แหวนสเตอร์แหวน3/8นะครับผมได้เบิ่ง นะครับ กระบอกลูกสูบด้วยพี่น้องกระบอกลูกสูบของเขานี่ จะอยู่ที่ 45.2 มิลนะครับนี่ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าลูกสูบใหญ่เติบนะครับเนาะ คันฮอด45 มิลก็ถือว่า เอาได้เลยครับผม น้ำหนักของเขานี่ครับพี่น้องอยู่ที่5โล5โลกว่านะครับ5.1 กิโลกรัมมั้งครับประมาณนี้ครับอันนี้ผมก็ท่องแต่เมื่อคืนครับจังหวัดจำผิดจำถือบุนี่ ส่วนไอ้ของแถมก็ตามที่ผมลงให้เบิ่งเมื่อกี้แหละพี่น้อง ของแถมก็มีประมาณนั้นแหละครับผมครับบัดที่นี่ก็ มาเบิ่งกรองอากาศครับตัวนี้เขาเฮ็ดแบบหมุนมากครับเห็นบ่ นี่ครับ เขาใส่เป็นไอ้ไขควงปากแบนเสียบหมุนก็ได้คันสมมติว่ามือเขาหมุนบ่ได้นะครับแต่ผมจะลองมือหมุนมาก่อนเด้อ โอ้แน่นใช่ปะ <laughs> หมกยางแน่นเลยหมุนได้ครับ ต้องคอแข็งๆหน่อยหน่อยเนาะ ครับผม นี่หมุนออกมาสไตล์ของค่าย New West เขาเห็นมานี่ก็ ซีดีตัวพี่น้องที่สังเกตว่าเขาสิมีโลโก้แบรนด์ของเขานะครับ New West เห็นบ่ครับ ติดเป็นตัวนู่นมาครับนี่นะ นะเปิดออกมา ฝืดเนาะ คือว่าของใหม่ยังฝืดยังฟิตอยู่เนาะพี่น้องเนาะ สักพักมันก็สิรวม <laughs> นะครับ อู้ ถอนมาแล้วครับผม นี่ครับเมื่อกี้มันขันที่นี่เห็นป่ะนี่ครับ ก็อากาศกับที่มี ตัวนอตยืดอีกสั้นหนึ่งครับ โอ้แน่นครับแน่นแน่นแน่น แน่นเติบเลย นี่ครับมาดูกรองอากาศกัน อุ้ย นี่ครับกรองอากาศเขากับประมาณนี้ มาที่นี่ผมสีเบิงค่าบูพี่น้อง ค่าบูของเขานะครับ นี่ครับเห็นบ่ เนี่ยเห็นเนี่ยเป็นบ่เนาะ
No.
นี่ครับ เป็นค่าบูของ New West ได้พี่น้อง เป็นค่าบูของยี่ห้อ New West นะครับ จะคือที่เนี่ยเป็นมันไก่เนาะครับ เป็นลูกสูบสองแหวนนะครับด้านในนะ เป็นทอยเสียหูเดียวครับ หูเดียวจึกปึงเลย เดี๋ยวก็ว่า รายละเอียดประมาณนี้ก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวไอ้ผมสิไปตัดใหม่เบิ่งเลยดีกว่าครับเรื่องทฤษฎีนี่ผมบ่ค่อยมักเว้าปานใดครับผมมักปฏิบัติมากกว่าครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดของไอ้ เครื่องตัวนี้นะครับรายละเอียดว่ามันกำลังแรงมาเท่าไหร่อีหยังน้ำหนักเท่าไหร่อีหยังสินะครับผมเสียวขึ้นให้เบิ่งตอนจบถ่ายคลิปทีนึงครับให้พี่น้องอ่านเบิ่งเด้อ
Okay.
กะผมยังบ่ได้เสียหรอกว่ามันสิแห้งคือยังเขาซาเขาลืมมาบ่เพราะว่า คนอย่างผมเนี่ยคันบ่ลองกับมือ ผมสิบ่เสียยังมาง่ายครับผมต้องลองผมสิลองใส่สักพักหนึ่งก่อนครับคันบ่ดีก็ยังเสียมาจำหน่าย <laughs> เนาะพี่น้องเนาะตัวนี้ราคานี่บ่เกิน 4,200 นะครับรู้สึกว่าสิอยู่ประมาณ 4,000 นิดๆนะครับรวมจะส่งแล้วนะคันจำบ่ผิดนะครับผมอันนี้ต้องเช็คเบิ่งราคาอีกทีนึงครับผม อ่ะพี่น้องคลิปนี้เอาแค่นี้แหละเดี๋ยวผมฝากไว้ประกอบเครื่องลูกค้ามันเสร็จก่อนครับ เพราะว่าผมจะเฝ้าส่งให้เบิดนะครับเครื่องที่ส่งมาซ่อมนะหลายมากๆเยอะมากๆครับผม จักหลายหลายแล้วพี่น้องก็ ทั่วประเทศไทยเนาะ <laughs> ครับผม อ่ะครับผมสวัสดีครับ